การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2567 ประเภท ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น นายสุวรรณ แก้วพุทธ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลแม่ระมาด นายสุวรรณ แก้วพุทธ เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2508 ปัจจุบันอายุ 58 ปี อาชีพเกษตรกร อยู่บ้านเลขที่ 106/1 หมู่ที่ 1 ตำบลแม่ระมาด บทบาทในการขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักพออยู่ พอกิน พอใช้ ความเป็นอยู่ที่ไม่ต้องฟุ้งเฟ้อ ต้องประหยัดในทางที่ถูกต้อง ปฏิบัติตนและดำรงชีพตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีใน 3 ด้าน ดังนี้ 1. สร้างความมั่นคงทางอาหาร ปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคภายในครัวเรือน หากเหลือจากการบริโภค จึงนำไปแบ่งปันให้แก่เพื่อนบ้าน และจำหน่ายในชุมชน ประเภทที่ปลูกได้แก่ กะเพรา ข่า ตะไคร้ พริก ชะอม ผักหนาม มะเขือ มะม่วง ขนุน มะยงชิด ส้มโอ สับปะรด กล้วย มะขาม มะพร้าว เป็นต้น มีการแปรรูปอาหารเพื่อไว้สำหรับบริโภคในครัวเรือน เช่น หน่อไม้ดอง เห็ดถั่วดองเค็ม เป็นต้น มีการเลี้ยงสัตว์ไว้สำหรับจำหน่ายและบริโภคในครัวเรือน ได้แก่ โคขุน ไก่ หมูดำ เป็นต้น 2. ปลูกป่าในพื้นที่ชุมชนและพื้นที่บริเวณใกล้เคียงในวันสำคัญอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง เช่น การร่วมกิจกรรมจิตอาสา ปลูกป่าเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว เข้าร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนเองและชุมชนใกล้เคียง พร้อมประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ทำที่กั้นน้ำเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ปลูกต้นไม้ และคัดแยกขยะในครัวเรือน เป็นต้น มีบ่อน้ำไว้สำหรับกักน้ำ เพื่อสามารถนำไปใช้ได้ตลอดปี ประหยัดการใช้ทรัพยากรโดยการใช้เท่าที่จำเป็น ใช้อย่างคุ้มค่า เช่น ลดการใช้น้ำ เปิดใช้เท่าที่จำเป็น ปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ได้ใช้ ลดการใช้ไฟฟ้า ด้วยการเลือกใช้หลอดไฟที่ประหยัด 3. สร้างภูมิคุ้มกันในสังคม พยายามพัฒนาจิตใจตนเองให้ดียิ่งขึ้น มีน้ำใจ มีความเอื้ออารี ช่วยเหลือคนอื่นและสังคมทุกครั้งเมื่อมีโอกาส เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ตักบาตร เข้าวัดฟังธรรมสม่ำเสมอ ช่วยเหลือกิจของวัดเป็นนิจ ทำงานร่วมกับคนในชุมชนด้วยความจริงใจ ให้ความเกื้อกูลช่วยเหลือแก่คนในชุมชน และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในชุมชน เช่น งานวัด งานประจำปีของหมู่บ้าน ร่วมสร้างบ้านให้ผู้สูงอายุ ซ่อมท่อประปาในหมู่บ้าน เป็นครัวเรือนต้นแบบการปลูกพืชผักสวนครัว และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นครัวเรือนต้นแบบ ผู้นำต้องทำก่อน ปลูกพืชผักสวนครัว และไม้ผลไม่ต่ำกว่า 30 ชนิด มีการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผัก เพื่อให้คนในชุมชนปลูกพืชผักสวนครัวสำหรับไว้บริโภคและลดรายจ่ายในครัวเรือน ส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะระดับครัวเรือน ซึ่งได้ดำเนินการเป็นตัวอย่างให้แก่คนในหมู่บ้าน และขยายผลไปสู่ครัวเรือนข้างเคียง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน มีการขับเคลื่อนกิจกรรมตามแผนพัฒนาตำบลของผู้นำอช ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน ให้แก่หมู่บ้านต้นผึ้งและหมู่บ้านอื่นๆ ในตำบลแม่ระมาด สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่คนในชุมชน เพื่อให้เห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และมีจิตสำนึกที่จะมีส่วนร่วมในการรักษาแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมให้มีความรัก ความอบอุ่นในครอบครัว และชุมชนเข้มแข็ง การร่วมกิจกรรมต่างๆ ในชุมชน เพื่อสร้างความสามัคคี และความเข้มแข็งของชุมชน เช่น สมาชิกในครัวเรือนร่วมประเพณีสำคัญของชุมชนอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ผลงานดีเด่นตามภารกิจผู้นำอช 1. การจัดเก็บข้อมูลจปฐ ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะบริหารการจัดเก็บข้อมูลปี 2567 ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลจปฐ โดยเป็นผู้จัดเก็บและประสานการจัดเก็บ ติดตามตรวจสอบการจัดเก็บข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน มีการประชาสัมพันธ์การจัดเก็บข้อมูลให้ประชาชนทราบ เพื่อให้ประชาชนให้ข้อมูลที่เป็นจริง และเห็นความสำคัญของข้อมูล ส่งเสริมการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ 2. การขับเคลื่อนแผนชุมชน เป็นทีมในการขับเคลื่อนแผนระดับตำบล เข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดเวทีประชาคม เพื่อกระตุ้นให้ชาวบ้านเห็นถึงปัญหาและความต้องการของคนในชุมชน ในการจัดลำดับความสำคัญของโครงการ กิจกรรม ไว้ในแผนชุมชน มีการนำโครงการตามแผนปฏิบัติงานของผู้นำอช มาบรรจุไว้ในแผนชุมชน 3. การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย 1. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆ 2. แสดงออกโดยปฏิบัติตนต่อทุกคนในชุมชนอย่างเสมอภาคกัน 3. ใช้หลักการประชาธิปไตยในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เคารพในสิทธิและความคิดเห็นของผู้อื่น 4. การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน 1. จัดให้มีกิจกรรมศึกษาดูงาน การเรียนรู้ ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การถ่ายทอด แลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆ ตลอดจนการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และการเรียนรู้ด้านต่างๆ ของประชาชนในชุมชน 2. เป็นศูนย์รวมของข้อมูล ความรู้ เพื่อให้ผู้ใฝ่รู้ได้ศึกษารวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่น องค์ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน 3. เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน 5. การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการนำกลับมาใช้ซ้ำอีก เช่น สิ่งของบางอย่างเมื่อใช้แล้ว สามารถที่จะนำมาใช้ซ้ำอีกได้ เข้าร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนเอง และชุมชนใกล้เคียง พร้อมประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ 6. การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนและดำรงชีพตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นครัวเรือนต้นแบบ และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้านและตำบล ปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ผล ส่งเสริมให้คนในชุมชนพึ่งพาตนเอง สร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน ให้แก่หมู่บ้านต้นผึ้งและหมู่บ้านอื่นๆ ในตำบลแม่ระมาด ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ 7. การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด สนับสนุนกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด เช่น การแข่งกีฬาต่อต้านยาเสพติดในชุมชน ร่วมสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน และร่วมกิจกรรมต่างๆของกองทุน 8. การแก้ไขปัญหาความยากจน ร่วมลงพื้นที่สร้างบ้านพอเพียงให้แก่ผู้ยากไร้ในตำบลแม่ระมาด ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรชุมชนตำบลแม่ระมาด ลงพื้นที่ติดตามครัวเรือนเป้าหมาย ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย และมอบของอุปโภคบริโภคไว้สำหรับบริโภคในครัวเรือน สำหรับครัวเรือนประเภทสงเคราะห์ 9. การส่งเสริมอาชีพ สนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มอาชีพต่างๆในชุมชน เช่น กลุ่มอาชีพผู้สูงอายุ การทำดอกไม้จันทน์ การทำแหนมหมู การทำไส้กรอกหมู เพิ่มพูนทักษะในการประกอบอาชีพ ส่งเสริมอาชีพที่เหมาะสมกับความต้องการของคนในชุมชน 10. การส่งเสริมทุนชุมชน ได้รับแต่งตั้งให้ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการส่งเสริมการเพิ่มสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ ประชาสัมพันธ์รับสมัครสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในชุมชน เพื่อสร้างความตระหนักให้คนในชุมชน เห็นความสำคัญของการออมเพื่อความยั่งยืน ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้คนในชุมชนเข้าถึงแหล่งทุน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในชุมชน มีทักษะการประสานงาน เป็นศูนย์กลางในการประสานงานแก่คนในชุมชน มีการทำงานอย่างมีส่วนร่วม มีความเป็นประชาธิปไตย มีภาวะความเป็นผู้นำ และมีการทำงานเป็นทีม ตามบทบาทหน้าที่ของผู้นำอช และผลงานที่ผ่านมา ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากคนในชุมชน ในการเป็นที่ปรึกษาเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานพัฒนาชุมชน และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การให้คำปรึกษาในเรื่องของกองทุนต่างๆ การได้รับเกียรติเป็นวิทยากร มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม ในสถานการณ์ฉุกเฉิน และภัยพิบัติด้านต่างๆ ดังนี้ 1. รวบรวมเงินที่ร่วมกันสมทบเพื่อจัดทำอาหาร เพื่อนำไปมอบให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากวาตภัยในหมู่บ้าน และหมู่บ้านใกล้เคียง 2. ร่วมซ่อมแซมบ้านเรือนให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบการเกิดวาตภัยในพื้นที่ และหมู่บ้านใกล้เคียง 3. แบ่งปันพืชผักสวนครัวให้แก่ครัวเรือนข้างเคียง เพื่อนำไปบริโภคในครัวเรือนในช่วงปิดหมู่บ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ศักยภาพและความสามารถที่ถือเป็นต้นแบบ ดำรงตนเป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักพออยู่พอกินพอใช้ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคภายในครัวเรือน หากเหลือจากการบริโภค จึงนำไปแบ่งปันให้แก่เพื่อนบ้าน และจำหน่ายในชุมชน เพื่อเพิ่มรายได้ในครัวเรือน รางวัลที่ภาคภูมิใจ เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่มีผลงานดีเด่น ด้านการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ประจำปี 2566 ตามกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ 55 ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน